สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมพี่อาร์มคนรักรถนะฮะ วันนี้นะครับล้างเสร็จใหม่ๆก็รีวิวกันอีกรอบนะครับกับเจ้า รถเก๋งนะ Saab นะครับ ปู่ Saab สวีเดนนะฮะ Saab เก้าพัน ซี ดี Turbo นะครับเครื่อง สองจุดศูนย์ Turbo นะฮะ นี่ครับ ของดีที่ควรมีติดบ้านนะฮะ Saab เก้าพัน ซี ดี นะครับ สีสันรอบคันก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สีโดยรวมยังสวยนะครับ ผมให้คะแนนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะฮะ สีสันสวยแบบนี้นะครับ ยางดอกเต็มนะฮะยางดอกสวยนะฮะ คันนี้ขายอยู่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมรถพร้อมใช้นะฮะ เอาไปใช้งานได้เลยครับไม่ต้องไปซ่อมอะไรนะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ ภายในนะฮะแผงประตูสวยทุกบานนะครับ รถสภาพไม่ช้ำนะฮะ นี่ครับ เบาะสวยทุกตัวนะเบาะหนังแท้จากโรงงานนะฮะ คันนี้อยากให้ทุกทุกท่านที่สนใจอยากให้มาลองขับดูแล้วท่านจะรู้นะว่า หลังติดเบาะเป็นยังไงนะ นี่นะครับ นี่เบาะหลังนะฮะ นี่ครับ เครื่องดีช่วงล่างดีนะแอร์เย็นนะฮะ นี่ครับ กระจกไฟฟ้ามองข้างไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะฮะ ฝั่งคนขับนะครับ ช้าๆชัดๆนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะฮะ กุญแจนะครับผมกุญแจมีดอกเดียวนะฮะ เครื่องนิ่งนะเครื่องนิ่ง เสาอากาศข้างหลังก็ขึ้นออโต้นะครับผม ภายในก็ แบบนี้นะภายในภายในค่อนข้างจะสวยนะฮะไม่ช้ำนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สองพัน เทอร์โบนะฮะ วิทยุซีดีใช้งานได้นะฮะไพโอเนียนะครับ แผงหน้าปัดนะฮะ เกจทุกอย่างใช้งานได้ครบถ้วนนะฮะ แล้วก็มีแผง timer เป็นดิจิตอลตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวลองเร่งเครื่องดูนะฮะ นะครับ เสียงบัวบาวดังเพราะหูเลยนะ นี่นะครับ ห้าหมื่นเก้าพันไม่แพงนะราคานี้ รถพร้อมใช้งานนะ สมรรถนะดีนะความปลอดภัยสูงนะฮะ คันนี้เหยียบได้เกินหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ เหยียบได้ประมาณสองร้อยนะฮะผมลองผมเคยลองถึงหนึ่งร้อยหกสิบแป๊บเดียวนะฮะอัตราเร่งนะฮะศูนย์ถึงหนึ่งร้อยหกสิบมีแป๊บเดียว แล้วก็ช่วงล่างเขาทำมาได้ดีนะซาบ เดี๋ยวไปดูในฝากระโปรงกันครับ เปิดฝากระโปรงมานะครับเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับเกียร์ออโต้นะฮะเทอร์โบนะครับ เครื่องนิ่งนะเครื่องนิ่งแล้วก็ไม่มีเสียงวงเสียงวาไม่มีเสียงอะไรดังทั้งสิ้นนะฮะ รถค่อนข้างจะสภาพพร้อมใช้นะครับ ครับเสียงบัวบาวนะ ดังสนอหูเลยครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะฮะเครื่องนิ่งช่วงล่างดีแอร์เย็นนะฮะคันนี้เป็นรถพร้อมใช้นะครับ สำหรับสายสะสมนะฮะห้าหมื่นเก้าพันบาทไม่ได้แพงเลยนะฮะ ภาษีหกเจ็ดนะครับ สีสันก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สวยงามแบบนี้นะครับ สีสวยทั้งคันนะระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะฮะ Saab เก้าพัน ซี ดี นะครับ Light Turbo นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงตำหนินะฮะ เนี่ยครับตำหนิจะปีที่ที่หลังคานะครับมันจะลอกๆแลกเกอร์นะฮะแลกเกอร์ซิดแลกเกอร์นะฮะ นอกนั้นสีโดยรวมสวยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอาไปใช้งานกันยาวๆนะครับ สนใจยังไงก็มาดูรถทดลองขับหนึ่งร้อยโลได้เลยฮะ หรือจะให้ผมขับส่งก็พร้อมยินดีส่งทั่วประเทศนะครับ เฮียอาร์มคนรักรถสวัสดีครับ